สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube Channel Thai Women's League อีกครั้งนะครับ พามาที่สนาม เอส Stadio เกษมเกษมบัณฑิตร่มเกล้าครับ ชมการแข่งขัน Thai Women's League ครับ คู่ระหว่างเกษมบัณฑิต เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอล พี จี เอส เขลางค์ยูไนเต็ดครับเอาไปดูเสียผู้เล่นตัวจริงทั้งสองทีมกันครับเกษมบัณฑิต เอฟ ซี มาในระบบ สี่ สาม สาม ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ บุรศิลป์อนันทิพย์ให้สัญญาณครับ ม้วนมาสวย เข้าในอีกทีโดนเตะสกัดแล้วพุทธศิลป์โอชี้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้จังหวะนี้เลยครับ เนี่ยครับบอลเหมือนจะยาวไปแล้วครับแล้วโอ้โห ไม่โดนเลยครับจาน การจทัศน์พุ่มศรีลุกขึ้นมาสังหารแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับ ของเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ครับ เลือกยิงไปที่มุมซ้ายมือของตัวเอง พัชราคำแสนนะขาตายไปครับ เหมือนจะพยายามจะดักไปอีกทางผ่านมาหนึ่งเจอธิดารัตน์ขวางอยู่ให้มาที่ชาดานุชเหยียบหลังได้ยิงลูกนี้ชนเสาแล้วซ้ำจอจอก็ สองศูนย์ สิครับแบบนี้ นี่ครับโอ้สาม ประสานในแดนหน้าของเกษมบัณฑิตนี่โดนบอลทุกคนครับช็อตนี้ชาดานุชในเหยียบหลังให้การชาทัศน์ซัดด้วยซ้ายชนคนเสากระเด้งออกมาครับและตรงนั้นนะมีธัญธรอยู่คนเดียวเลยครับ เหลือแค่ตาข่ายกับเสาครับ ซัดเข้าไปง่ายๆครับนี่ครับต้องชมจังหวะเหยียบหลังของชดานุชครับ เห็นแล้วครับดึงไว้ แล้วก็เหยียบกลับมาตรงนี้เนี่ยยิงจริงๆยิงไม่ดีนะครับ ยิงแบบบดๆนะครับแต่ว่าด้วยระยะที่มันใกล้ฮะ แล้วก็ทิศทางนะถือว่าใช้ได้ฮะ แล้วอยู่คนเดียวของธัญธรก็ไม่พลาดแล้วครับ จะเปลี่ยนออกซ้ายมาจับยาวแล้วครับตอนนี้โตขึ้นมาของเกษมบัณฑิตครับโอ้มากันสองคนสามมีเติมมาแทงให้การจนทัศน์ข้างในธัญธรโล่งโจงการจนทัศน์ยิงเองลูกนี้ สามศูนย์ ครับ จังหวะโตและแทงมาอย่างนี้ครับการจนทัศน์บอกไม่เหลือครับเลือกซัดไปที่เสาไกลฮะ ผ่านพัชราเข้าไป สามศูนย์ แล้วครับเตียสตาดิโอเกษม กลายเป็นว่าเขลางยูไนเต็ดเนี่ยพยายามที่จะ ทำเกมรุกใส่ครับ พื้นที่หลังบ้านเปิด จบครึ่งแรกที่สกอร์ สามศูนย์ ครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครึ่งหลังครับเกษมบัณฑิตเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับ โอ้แล้วแตะจังหวะแรกดีมากการจะทัดเข้ากรอบเขตโทษหักข้อมายิงลูกนี้ติดบล็อกซ้ำอีกที สี่ศูนย์ ครับโอ้โหเปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะ โอ้บอลเขี่ยมาแล้วทิ้งยาวๆการจนทัศน์น่ะเร็วอยู่แล้วครับ หักกลับมาให้ชดานุชยิงจังหวะแรกนะไปติด ทางด้านของ วันนิกานะครับแต่ว่าบอลมาเข้าทางจังหวะที่สองซ้ำผ่านเข้าไปอีกครับ โอ้โหกลายเป็นว่าเริ่มครึ่งหลังมาได้ประตูเร็วเลยครับเนี่ยครับ บอลมันไปชนขาซ้ายแล้วครับแล้วเด้งกลับมาเข้าทางก็หวดด้วยซ้ายทีเดียวเลยฮะ ลุยหนีอลิสามาด่านแรกกระแทกลงลงไปแล้วทำวันทูสวยการจรทัศน์ซัดด้วยขวาติดขาซ้ำติดซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับ โอ้การประสานงานของสามแนวรุกเกษมบัณฑิตนี่อร่อยเหาะเลยครับ จังหวะทำวันทูของการจรทัศน์กับทางด้านของชดานุชนะซัดจังหวะแรกไปติดขาของพัชราครับ มาเข้าทางธัญธรซ้ำดาบสองติดทีแรกดาบสาม ติดขาอีกเอาขออีกทีนึง ทีนี้เอาชัวร์เลยครับแตะมาโล่งๆแล้วก็ซัดง่ายๆเข้าไปครับ ยิงสี่ครั้งครับ เบ็ดเสร็จแล้วได้ประตูที่ห้าก่อนครบหนึ่งชั่วโมงฮะเกษมบัณฑิตนำไปแล้วห้าต่อศูนย์ครับ ลุยขึ้นมาแทงขึ้นหน้าการจรทัศน์โอกาสแฮตทริกล็อกเข้าซ้ายได้บรรจงยิงโดนปัดอีกแล้วซ้ำติดซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห หก โอ้ต้องชมจังหวะล็อกของการจรทัศน์เลยครับล็อกเข้าซ้ายแล้วบรรจงยิงแบบปั่นๆนะครับ พัชรานะปัดลูกนี้ไม่ดีครับไปเข้าทางของชดานุชครับ แล้วซ้ำจังหวะแรกนะ ไปติดยานสิริครับแม่แล้วกลายเป็นดีครับ พายพัชราหลงทางไปเลยแล้วก็เหลือแต่ประตูโล่งๆครับเป็นประตูที่สองของชดานุชในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ทำให้ตอนนี้นี่ชดานุชกาญจนทัศน์แล้วก็ธัญธรนะครับ ซัดไปคนละสองประตูฮะ ที่คำพรไหลให้ชดานุชลุนทิขักคอยกาญจนทัศน์ยิงแฮตทริกครับครับ ลูกนี้ต้องชมความใจกว้างของชดานุชเลยครับ หลอกจะยิงและหักคอมาให้โล่งๆตรงนั้นน่ะ บริเวณแถวแถวจุดโทษครับ จอดจอแบบนี้ก็ไม่เหลือละครับ การจนทัศน์พุ่มศรีครับซัดแฮตทริกได้สำเร็จในเกมนี้ฮะ แล้วผู้ตัดสินคุณอนันทิพย์โพพันธ์ครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นนั้นว่าแข่งสาวสิงห์ร่มเกล้าครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเอาชนะทางด้านของ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเอฟซีเปิดเอสตาดิโอเกษมเอาชนะแอล พี จี เอส เขลางค์ยูไนเต็ดไปได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
เขลาง